ไหนพี่เดียวพี่เปียวโชว์ดิ ไหนอาร์ต
พักอยู่ฐาน
ดูดูดู เฮ้ย เนี่ยเหรอพี่เปียว สุดยอด อุ้ย
ไม่บ้านมันก็บ้านเรานี่แหละ
บ้านเราบ้านเราเขาบีแล้วเขาบี โอ้พี่เปียว
เจาะเอเจาะเอเจาะเอรอบหน้าเจาะเอเข้าเอเข้าเอ
พี่เปียวใช้ได้วะ
เจาะเอปล่อยหลังปล่อยหลังเจาะเข้าเอเลย แค่นี้ ไม่อนุญาตให้แพ้โดยเด็ดขาด
วางวาง
วางเลย เคลียร์หลังเองเคลียร์หลังเองเคลียร์ระยะไกล เดี๋ยวเล่นระยะไกล ระวังกันอย่ามันออกห้องกลางนะ หน้าเด้ง แตก แตก
เฮ้ย ไปฐานแล้ว
มาฐานกลางแล้วมาตาย เดี๋ยว
เออ
รอบละหัวรอบละหัวก็พอแล้ว
เฮ้ยพี่เปียวโหดว่ะ
เข้ามา เจาะเขาอีกรอบหนึ่งครับเจาะเขาอีกรอบนึง
ดีเจจอมรีมิก
ระวังห้องกลางตัดตัวครับ ไป ไป
เยอะ
เข้าไป
วางวางวาง
เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวเคลียร์บ้านนี้ ไป
เฮ้ย คมจังวะ
เจาะกลางครับเจาะกลางเจาะกลาง เจาะกลางเจาะกลางครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าไปเข้าไปเข้าไป เจาะเข้าฐานมันเจาะเข้าฐานมันเจาะเข้าฐานมัน เข้าฐานมันเข้าฐานมันไป
ดีเจจอม
นั่งรออยู่ โอเคครับ
กลางหนึ่งกลางหนึ่งห้องกลางตวงครับ จุดวางบีหนึ่งเปล่า ห้องกลางตาย ตีเข้าบีตีไปบีตีไปบี อันนั้นเอปั๊มเขียนบอกไปบี
บี
นั่นแหละ ตีวิ่งไป เจมแอบก็ได้ให้ตีมต่ำเจม ไอ้ตีเลยแล้วตีออกสองเลยดิ เกินมาตี ถอยมาตีตีถอยมาแอบตีแอบ ตีตีตี
กลางกลางกลางครับอยู่กลาง
กลางตัวท้ายอยู่กลางครับ จับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตีในห้องมาแล้วตีในห้องมาแล้ว
เนี่ยเหรอ
ครับ ไม่อะกูว่ามั่วเพื่อนจะออกมายิง เจาะเข้าเอไวเลยครับเจาะเข้าเอเลยเจาะเข้าเอหมดเลย เจาะเข้าเอไป เข้าเลยไป เคาน์เตอร์ตาย
ยิงยิงพี่คือ
ทีเดียว ดูกลางให้พี่ด้วยนะเผื่อกลางจะออก ดูหน้ากลางให้ด้วย
ดีเจโจ
ตาย
รีมิก
มันโง่พี่